อะไรอะไร
ร้อน
<laughs>
แล้วมาถ่ายเขาทำไมเนี่ย
แล้วใครบอกให้เปิดน้ำร้อน นี่ไม่ใช่ออนเซ็นเธอไม่ต้องมาเปิดน้ำร้อนเกินเขาตั้งใจจะมายั่วตัวในอ่างอาบน้ำนะเนี่ย
จริงเหรอ
เลยแต่แบบน้ำมันร้อนอะผิดแผนหมดเลยทำดี
ไม่ทำทำอะไรออกไป
อ่าเล่นเล่นสนุก
ออกไปไม่ต้องไม่เอาไม่เอา
ก่อนนอนไงจ้าเบบี
ไม่เอา
ก่อนนอน
ไม่เอา
ก่อนนอน
ไม่ก่อนนงก่อนนอนอะไรไม่เอาแล้วโอ้ยเอามือออกไปเอามือออกไปไม่ต้องมาจักจี้
นี่อะไรอ่ะ โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่ต้องมาจักจี้เขา
หวีอยู่ดีๆไปเล่นนะ
กล้องตกนะเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง Pondday and Nonny นะครับวันนี้นะฮะทุกคนปอนอยู่กรุงเทพคนเดียวนะฮะทุกคนไม่เชื่อแล้วเพราะว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะ
ใช
นี่
่
เราอยู่กรุงเทพนะฮะทุกคนก็เป็นวันหยุดพี่อานนท์นะฮะตามธรรมเนียมหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะฮะเราจะออกมาข้างนอกกันนะฮะรู้สึกเดือนนี้จะเป็นครั้งที่สองเนาะ
ใช่แล้ว
ส่งปอนมาทำธุระก่อนตอนนี้ปอนทำธุระเสร็จแล้วนะฮะเราจะพักอยู่กรุงเทพอีกสองคืนใช่ไหมคืนนี้เป็นคืนที่สองนะคืนที่ผ่านมาเราไปพักอีกโรงแรมหนึ่งนะฮะขึ้นลูกเออก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะเพราะว่าธุระยุ่งมากๆเลยนะฮะทุกคนก็มาเปิดคลิปที่โรงแรมใหม่แห่งนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะฮะทุกคนปอนกับพี่อนนท์จะออกไปทานข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาที่โรงแรมแล้วเราก็มาดูกันว่าโรงแรมของเรามีอะไรกันบ้างนะครับโอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้ว
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับโอเคเดี๋ยวปอนกับพี่อนนท์ขอตัวออกไปข้างนอกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยนะครับ ไปเลยเบบีกระเป๋าอยู่ไหนอะ
ไหนตัวเอาไว้ไหนนี่ไง
แล้วคือไม่กล้าถ่ายเลยนะเพราะว่าห้องรกมาก ก็คือแบบมานอนได้ประมาณกี่ครึ่งวันแล้วเนาะตัวเนาะ
โทรศัพท์ ใช่
เออ
มาถึงตอนกลางวันแล้ว
เออมาถึงตั้งแต่เที่ยงแล้วใช่ไหม ไป นี่มีวิว outdoor ด้วยเอาไว้แบบทำกิจกรรมกลางแจ้ง อันนี้คือมุม Exclusive นะฮะทุกคนมีอ่างอาบน้ำด้วยนะฮะ อันนี้มีเด็กนะฮะที่เราออฟมาเนาะซื้อมาพันห้าลุกไซชักไม่รีบ พันห้าทำอะไรได้บ้างจ๊ะ
ทำได้หมดครับ
ขอตังค์หน่อย
ไม่ได้ครับ แต่ขอตังค์ได้
ขอตังค์มา
ไม่ได้ครับผม
อะไรขอตั้งคืออะไร
ขอตังค์
เออได้ยินอยู่ตอนนี้คิดออกแล้วนะฮะว่าจะไปตลาดอะไรนะฮะบ้านนอกไงแล้วมาเมืองกรุงนะฮะทุกคน โอเคนี่แหละทุกคนเหตุผลที่ทำไมต้องพูดภาษากลางทุกคลิปเนาะขนาดที่เป็นคนเหนือเพราะว่ามาเมืองกรุงบ่อยๆทุกคนมาบ่อยก็จะแบบเออ
ติดเหรอ
หกล้มภาษาภาษากลางหกล้ม
เออติดภาษาเหนือใช่ไหมโดยเฉพาะผมนะทุกคน
ใช่ ใช่ ก็จะแบบพูดภาษากลางติดภาษาเหนือเนาะ อร่อยไหม
อร่อยมากทุกคนแบบเนี่ยกินไปสามกินไปสองถ้วยแล้วเนี่ยทุกคน
นะ
คือแบบปอนไม่พามากินข้าวแบบกินไปสองถ้วยแล้วอ่ะ
คือปอไม่ได้พานางมากินข้าวแต่เช้าทุกคน พอมาถึงก็จัดหนักเลยจ้า เอ๊ะมาทำอะไร
นี่เรามาไหว้พระพิฆเนศครับผม
อ่ะ สวยมากทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ปอนก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนอาจจะไม่ได้ถ่ายข้างนอกเยอะนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกอะทุกคนโอเคนะทุกคนเดี๋ยวปอนจะมารีวิวโซนแรกก่อนนะฮะทุกคนว่าเราเปิดประตูเข้ามาแล้วเราเจออะไรกันบ้างนะฮะทุกคนทางฝั่งขวามือของเราจะเป็นอ่าโซนแปรงฟันล้างหน้านะฮะทุกคนปอนก็ได้ทำให้มันแบบรกรุงรังไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเก็บเนาะและตรงกันข้ามนะครับห้องน้ำนะครับอ่าเป็นห้องน้ำแบบนี้เนาะก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ยเข้ามาก็ประมาณนี้นะฮะนี่ก็จะมีอ่างนะมีอ่างตรงนี้มีพ่อบ้าน
ครับ
พ่อบ้านชอบอาบน้ำในอ่างมากนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เป็นระบบฝักบัวนะตรงนี้เออก็สามารถอาบน้ำแบบ shower ได้นะครับนอกจากนั้นเรายังมีบาร์เครื่องดื่มนะครับอ่าบาร์เครื่องดื่มส่วนตรงนี้เป็นโซน outdoor นะฮะปอนก็ไม่รู้ออกไปได้ไหมแต่เปิดไม่ได้นะฮะเปิดไม่เป็น น่าจะเปิดไม่ได้นะทุกคนก็ไม่มีอะไรข้างนอกนะก็ตกแต่งให้ดูสวยงามงดงามมีไฟให้เหมือนดูแบบอาบน้ำเห็นไหมทุกคนถ้าสมมติว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรามองเข้าไปข้างในเราจะเห็นแบบ อ่างอาบน้ำเนาะให้รู้สึกแบบ feel เหมือนอาบน้ำในป่าอเมซอนอะไรประมาณนั้นนะทุกคนแล้วเรามาดูเตียงนอนเตียงนอนที่แบบไม่ได้พับเนาะทุกคนก็ทำการนอนไปแล้วประมาณครึ่งวันนะฮะก็จะประมาณนี้เตียงก็กว้างอยู่ระดับหนึ่งนะอ่าเวลานอนก็จะได้เห็นวิวตรงนี้ด้วยอ่าตอนนี้ตอนนี้เขามืดกันหมดแล้วประมาณตีสี่นะฮะทุกคนไม่รู้ว่าสระว่ายน้ำจะเปิดตอนไหนนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราปิดดีกว่าเสียงดังนะฮะ รู้สึกจะมีแค่ห้องเราห้องเดียวที่ส่งเสียงนะฮะทุกคนตอนนี้ ไอวีทำอะไรอ่ะจะอาบน้ำเหรอ
อืมเดี๋ยวเขาจะอาบน้ำแล้ว
อืมเขาอาบทีหลังนะ
ได้
จะอาบก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวอาบก่อนก็ได้
โอเค
ไม่อาบพร้อมกันเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมไม่อาบกับเขาอ่ะ
อืมเขาอยากแช่อ่างคนเดียวแบบนาน
เออก็ได้ ตามใจเลยขอตามมาทีหลังเถอะ
ๆงอนงอนโอเค
ไปเลยไปเลยจะทำอะไรก็ไปทำเลยเอาโทรศัพท์ไปนอนเล่นด้วยคนเดียวก็ได้
ไปอาบดี ทำเป็นงอนไม่รู้
โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
ไปอาบนะ
หายเขาหน่อยสิโทรศัพท์อ่ะ
ไม่หาหาเองทุกคนตอนนี้พี่นนท์หาโทรศัพท์นะฮะ
เจอแล้ว อาบคนเดียวก็ได้
จะไปไหนอาบน้ำใช่ไหม
เออก็ไม่อาบด้วยอ่ะ
โอ้ ขี้บ่นเหมือนคนแก่ตอนนี้ปล่อยนางอาบน้ำก่อนนะทุกคนโอเคทุกคน ตอนนี้พี่อานนท์กำลังแบบอาบน้ำอยู่นะฮะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะฮะปอนจะมีแผนยั่วพี่อานนท์ตอนพี่อานนท์อาบน้ำในอ่างนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าพี่อานนท์จะมีปฏิกิริยายังไงเมื่อเห็นปอนแบบไปยั่วเขาในอ่างอาบน้ำนะทุกคน <laughs> โอเคคลิปนี้แบบไม่แนะนำให้เด็กๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีดูนะฮะทุกคนเพราะว่าแบบมันไม่ไม่ไม่ค่อยดีอะเออโอเคไหมดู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  <laughs> เห็นไหมทุกคน เร็วๆดีบี ดึกแล้ว ทุกโรงแรมที่ปอนจะต้องจองให้นางเนี่ยจะต้องมีอ่างอาบน้ำหนึ่งแล้วก็ห้องอาบน้ำแยกออกจากห้องน้ำนะทุกคนแล้วก็จะต้องมีสระว่ายน้ำด้วยทุกคนเรื่องมากมากเออโรงแรมแบบสามร้อยสี่ร้อยคือไม่นอนนะรำคาญตอนนี้ปอนจะรอให้นางแบบทำอะไรเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะฮะทุกคนเออลงแล้วลงไปแล้วทุกคนอะไรอะไร
ร้อน
<laughs>
ให้มาถ่ายเขาทำไมเนี่ย
แล้วใครบอกให้เปิดน้ำร้อน นี่ไม่ใช่ออนเซ็นเธอไม่ต้องมาเปิดน้ำร้อนเกิน ไหนเขาจับดูดิ อุ้ยมีฟองมีฟองโอ้โห ร้อนร้อนอ่ะ อันนี้คือไม่โป๊นะฮะทุกคนเพราะว่าแบบใส่ไอ้บ็อกเซอร์เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวปอนจะไปอาบน้ำนะครับให้บีทำอะไรอ่ะ
อะไร จะแช่คนเดียวอึดอัด เมื่อกี้คนบางคนบอกว่าจะไม่แช่ด้วย
ตัวแช่มาเป็นชั่วโมงแล้วออกไป
ไม่ออก
ออกไปเขาจ่ายค่าห้อง
แล้วไง
ออกไป <laughs> รำคาญดูเปล่าเปล่าเปล่าไหมนี่เปล่าใหม่เปล่าเปล่าเร็วเปล่า
ลีลาอยู่ได้เมื่อกี้ชวนมาไม่มา
อุ้ยแทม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 
ไม่ต้องมายั่วเลย
โอ้ยบะบีบันห้อนบะ
แต่นั้นเนี่ย
บีมันร้อน ไงอย่างไรเนี่ย บีร้อนอ่ะ
คนไม่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนก็แบบนี้แหละ
อ้าวไอ้บีมันร้อนนะเปิดน้ำเย็นนิดนึงได้ไหมอ่ะ พูดอะไรอ่ะ
ลงงูหน่อย เฮ้ยเขาจับงูหน่อยอยู่ไหนเนี่ยงูอยู่ไหน
นิสัยไม่ดี
งูอยู่ไหน
เขาตั้งใจจะมายั่วตัวในอ่างอาบน้ำนะเนี่ย
จริงเหรอ
แต่แบบน้ำมันร้อนอ่ะผิดแผนหมดเลย
<laughs> สมหน้า
ถามคนดูดูดิใช่ไหมทุกคนปอนตั้งใจจะมายั่วพี่อานนท์ในอ่างใช่ไหม
เขาบอกว่าคนบาปก็แบบนี้แหละใช่ไหม
ไม่ไม่บาปคนบาปคือคนที่อยู่ในน้ำร้อนได้คือพี่อานนท์ใช่ไหมทุกคน
คนบาป ไม่ เขาแช่น้ำร้อนฟินจนตาย
ฟินอะไรล่ะร้อนก็ร้อน หาอะไรทำดี
ไม่ทำทำอะไรออกไป
หาอะไรทำสนุกสนุก
ออกไปไม่ต้องไม่เอาไม่เอา
ก่อนนอนไงจ้าเบบี
ไม่เอา
ก่อนนอน
ไม่เอา
ก่อนนอน
ไม่ก่อนนงก่อนนอนอะไรไม่เอาแล้ว
ก่อนนอนไงครับเบบี
อืมจะนอนจะนอนแบบนอนนิ่งๆอยู่ในอ่างเงี้ยไม่ต้องมาจักจี้เลย
อืม
โอ้ยเอามือออกไปเอามือออกไปไม่ต้องมาจักจี้
นี่อะไรอ่ะ โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่ต้องมาจักจี้เขา
บีอยู่ดีๆไปเล่นนะ
กล้องตกนะเนี่ย
เสียงดัง พี่อนนท์บอกว่าจะทำห้องให้ปอนแบบเป็นสไตล์นี้นะทุกคนถ้าคลิปนี้ถึงหมื่นไลค์
ยังไม่มีเงิน ยังไม่มีเงินเลยจ้า
ถ้าคลิปนี้ถึงหมื่นไลค์ เอาดิพูดดิ
อิจฉา ฟินๆก่อนนะ อุ้ย
ทุกคนฮะ ถ้าคลิปนี้ถึงแบบหนึ่งหมื่นไลค์นะฮะทุกคนพี่อนนท์จะ ทำห้องอย่างนี้ให้ปอนเนาะ จะมีอ่างจากุชชี่ในห้องด้วยนะครับ แล้วก็มีวิวข้างหลังแบบนี้นะฮะฉะนั้นแล้วฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ครบทุกคนเลยนะ แล้วก็อย่าลืมทุกคนกดแชร์ด้วย ถ้าคลิปนี้คนแชร์คนดูเยอะ พี่อนนท์ก็จะทำห้องแบบนี้ให้ปอนนะคะ
ใครที่มีสปอนเซอร์นะครับใครที่เป็นสปอนเซอร์เข้าช่องเราได้นะครับผม
ไปเดี๋ยวปอนกับพี่อนนท์จะไปอาบน้ำนอนแล้ว เพราะว่าตอนนี้แบบตีสี่แล้วมั้ง เดี๋ยวปอนกับพี่อนนท์ขอตัวไปอาบน้ำให้เสร็จแล้วก็นอนก่อนนะครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ ใครที่อยากให้เราสองคนไปทำคลิปอะไรที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
ได้เลยครับ
ถ้ามันไปได้เนาะ
ถ้าไปได้ตอนนี้คือเราอยู่กรุงอ่าที่กรุงเทพใช่ไหม ก็
เออถ้าไปได้ก็จะไป
ใช่ถ้าไปได้นะครับทุกคนไม่รับปาก
อืม ครั้งหน้าแล้วกันมันมากรุงเทพจะมากรุงเทพบ่อยอยู่ ก็คือแบบเรามากรุงเทพก็ค่อนข้างบ่อยเนาะตัวเนาะก็เดือนละครั้งแหละบางครั้งอ่ะ
ใช่
เออถ้าพี่นนท์หยุดยาวนะทุกคนก็ยังไงก็ฝากด้วยนะทุกคน